ลูกใจเย็นใจเย็น
ฮูรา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 ฮูเอาฮูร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 าฮูเอาฮูราฮูราฮูราฮู
ใช่เอา อันนี้หนูไม่รู้อันนี้หนูไม่รู้
เออเราไม่รู้อันหนูไม่รู้หนูไม่รู้
รูปรอรูปรออาจารย์รูปรอกันรูปรอไหนรูปรอสูง รูปรอสูงรูปรอ
เออสูง
รูปรอ
เอาสูงอ่ะ
รูปรอ
เอารูปรอรูปรอ
รูปรอรูปรอ
เอารูปรอจับ
รูปรอก่อน
เออ
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะ บ้านน้องบุญหลายจอยเรานะคะ มีผลิตภัณฑ์จัดจำหน่ายนะคะก็จะมีเสื้อนะคะ เสื้อของน้องบุญหลายจอยเรานะคะ แล้วก็จะมี กระเป๋านะคะ กระเป๋าผ้าของน้องบุญหลายจอยเรานะคะ นี่ค่ะ มีหมอนค่ะหมอนน้องบุญหลายจอยเราค่ะจัดจำหน่ายนะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะคะ ของบ้านน้องบุญหลายจอยเราก็จะเป็นกระติบข้าวนะคะ เป็นงาน handmade ค่ะ สานมือทั้งใบนะคะ ยังไงก็แม่นางก็ฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะ ฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์บ้านน้องบุญหลายจ่อยเราด้วยแล้วกันนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ID ไลน์แม่นางนะคะ เดี๋ยวแม่นางจะขึ้นให้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หุ่นละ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 
สวัสดีครับ พบกับช่อง อาจารย์ทิพย์แม่จ่อยนะครับเนี่ย
มานี่ลูกมานี่เร็ว
เอาละครับ
เอา
อ๋อ
มาดู มานี่สิ
ฮูรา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 ฮูอา
อย่ารีบลูกใจเย็นใจเย็น
ฮูรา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 ฮู
มาอ่อนจ้าเอ้ยอ่อนจ้าเลยสูงมาเอามาเอาลูกนั่นนะ เอาลูกมันนั่นเอา
อ่าฮูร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 าฮูเอาฮูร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 าฮู เอ๊ะเพลงยังไม่จบเลย
ปกติลูก กล้วยหวานมาแล้วลูกเห็นไหมนั่น ขอบคุณครับก่อนครับผมขอบคุณครับสวยก่อน
ครับก่อนครับ
ครับก่อนครับสวยครับครับ
นี่
ครับสวยถึงด้วยครับ
นั่งโดนเนี่ยครับ บักจอยเฮานี่นั่งโดนนี่ครับ นั่งโดนโดน ยืนว่าโดนเนี่ยครับ แต่นั่งโดนครับ ซ้ำเพิ่นเมื่อยคักครับ
ทำงานต่อลูก
เอาทำงานต่อแล้ว โอ้ท่าโลท่าโลท่าโล จะไปท่าโลซะแล้วครับ
หมุนดิหมุนก่อน
อ่ะฮูรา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 ฮูเออ ไป
เอาว่าแต่แล้วจ่าเลย
เออ
เอาสวยดิลูกสวยมา
ตัวนั้นก็อยากกินแล้วนะ เออแม่เอามาให้เลยแม่
โอ้ย
โอ้
มุน
ฮูรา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 ฮู
เฮ้ยเฮ้ยออกแก่แล้วว่าไหม เออไอ้ มุนมุนมุน มุนตั้งใจสูงดี มุนมุน
เอาจัดไปลูกจัดได้เร็วเออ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 ใส่หัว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 
มุนไปมุนมุนมุน มุนมุนไปมุนมุนมุนไป มุนมุนไปมุนไปมุนสูงมุน มุนดิสูงดิ
โอ้ยจำบืนเนอะไปปอนไงกว่าจะได้นะครับตั้ง4 วันเลยนะครับเนี่ย
มุนมุน
4-5 วันเลยนะฮะ
มุน
ทีนี้เหลือนั่งนะฮะนั่งอันนั้น
มุนมุน
นั่งหมุนนะฮะ
มุนเอาทำนานเลย มุนมุนมุน
เออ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 ไอ้กำลังเตะกูเนอะ
มุนมุนมุน
เรื่องงงโอ้ย
มุน
พอดีมีภาษากุยเข้าไปด้วยนะตึง
มุน
เออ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 
มุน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 ไป มุน มุนไปมุนมุนมุน ไอ้
ดิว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 
มุน มุนอ่ะมุนตั้งใจว่าแก้ละลืมใหม่ ว่าพอจ้ามุนเลยมุนไปมุนไป
หนึ่งแต่เรื่องเนี่ยหูแต่เรื่องหนึ่งหนึ่งครับหูเนี่ย
พอพูดจะมุน มุนเออมุนอ่ะมุน มุนอ่ะสิมุนอ่ะสิมุนมุนมุน
แต่หุยบะมุนเลย
ฮะ
หุยบะมุนเลย
มุนกูว่ามุนดีกูฉันมุนลงไม่ดีพอชำนาญแล้ว
บ่ เออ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 
ไอ้ชำนาญก่อนนะพูดมุนเนาะมุนดูมุนจีนึงกันนะ
อืม
กูเอานายก
น่าควากีตายจีแล้วควา
มุน
เออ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 
ชำนาญ มีแต่ลืมชำนาญเนี่ยไอ้ลืมกำลังก็อะไรลืม ไอ้เนี่ยมุนไปมุนไปทัน
ตบมือต้อนรับแห่ง
มุนมุน
เออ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 
มุนอ่ะโอ้ย ตาก็ยีนาสั่งไว้เที่ยงมุน
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามลูกแล้ว
เฮ้
โอเคกลับไป
มุน
อร่อย
มุนฮู
โอ้สุดโอ้สุดไปเนี่ย
มุนฮู
ฮะ
มุนฮูฮึบ มุน
โอ้เลือบหน้าพืชเลย
มุนฮู มุนฮึบ เออ ฮึบฮู
เออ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 จัดไปลูกเออจัดไปลูกเออเออโอ้เก่งเออเออเก่งเออเก่ง
มุนมุน มุนมุนไป มุนไปเออมุนมุนมุน
มันมาจะด้วยกันนะ
ตลาดมามุนมา
เออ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 
มุนมุนมา มุนมุน
ฮูลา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 ฮู
มุนมุน
ฮูลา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 ฮู ฮูลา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 ฮู ฮูลาฮูลาลู
อุ้ยแผนนั้น
อ่อนให้อะขี้ยง ให้อาการอ่อนนึงให้ปลายแก่ให้ปลายว่า
บอกก็รอดมากันบอก
ไปกดไหลย้อนไปเออทรมานเครื่องเลยพ่อเอ้ย โอ้ไม่ หน่อยเอ้ย
มุนดิ
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อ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 ย
สูง สูง
ว่าผู้ชายถ่ายคลิปมันจะเป็นยังไงนะครับ
โมโหแล้วครับธรรมชาติเลยนะครับ
สูงมันสูง
ผมก็เป็นของผมอยู่อย่างนี้แหละครับ
โอ้ย
ฮูรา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 ฮูฮูรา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 ฮู เอ๊ะ ฟอร์มมาเรื่องอะไร เดี๋ยว ฮูลาฮูราฮูราฮู ฮูรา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 ฮู ฮูรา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 ฮู เออบ่ กันเออ
โอ้ใจก็เราไม่หิวหรือว่า
ใช่ใช่เพราะว่าบึ้งนะ ฮูเรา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 ฮูเอาฮูเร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 าเอาเร็ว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 คนเก่งเร็ว
อย่าดื้อเด้อจอยเด้อ ตัดโตเด้อ11เกาะดูเด้อ
อันเดียวให้ตัดก่อน ปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊ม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  มุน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  มุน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 
ครับน้องขอบคุณครับด้วย ครับผม รูปโลยังนะรูปโลนะ
รูปโลรูปโล ลืมมันเอารูปโลเอารูปโล เอาสูงสูงรูปโลสูงรูปโล
รูปโลยก
เอาสูงรูปโล
ไม่เอาไม่ใช่ลูกไม่ใช่
ไม่ใช่เต้นไม่ใช่เต้นลูก
ไม่ใช่เอา อันนี้หนูไม่รู้อันนี้หนูไม่รู้
หนูไม่รู้อันหนูไม่รู้หนูไม่รู้
รูปโลรูปโลอาจารย์รูปโลกันรูปโลไหนรูปโลสูง รูปโลสูงรูปโล
สูง
รูปโล
เอาสูงอ่ะ
รูปโลสูง
รูปโลรูปโล รูปโลจับ
รูปโลก่อน
งัดลงไป
ว่าท่าโลหนูไม่รู้หนูไม่รู้หนูไม่รู้ อาจารย์รูปโลหนูไม่รู้
หนูลืมแล้ว ฮูลาฮูปเป็นตาเนี่ยเป็นตาง่ายง่ายแต่เฮ็ดมันยากจอย อ้าวฮูเรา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 ฮู ฮูเรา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 ฮู ฮูเรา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 ฮู อะไรอ่ะเอาจ้ะตึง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  โอ้รอบจัดครับรอบจัดครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหการสั้นรอบจัดครับ
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับสวยเลย ครับสวยครับเสื้อนี่ครับสวยครับก่อนเลยด้วย รูปโลแล้วไงไหนถอยมารูปโลก่อนลูกเออ
อ่ะรูปรอกันรูปรอเออ เอา
ลูกอ่ะกอดขาด้วยรูปโล
สูง กอดขาด้วย ยังสั่นละลูกนี่แหละเรียก
ค่ะก็ เรียบร้อยนะคะสำหรับการฝึกเนาะ ดูพี่เหลือดีใจน้อง เลิกเรียนแล้วมาเล่นกับพี่เหลือ วันนี้ก็ฝึกกันค่ำมืดเนาะ ก็ถือว่าการเรียนของลุงชายผ่านนะคะ <laughs> เก่งแล้วเก่งแล้วผ่านแล้วเก่งแล้วเนาะ คุณค่ะเห็นคุณครูพี่เหลือเห็นคุณครูบ่ได้คุณครูฝึกเสร็จคุณครูก็จะกลับแล้ว พี่เหลือ <laughs> เฮ้ พี่เหลือ พี่เหลือดีใจ พี่เหลือดีใจน้องคุณครูกลับแล้วน้องได้เลิกเรียนแล้ว <laughs> ก็ ฝึกหมุนห่วงก็5 วันเนาะ ในการฝึกหมุนห่วงก็ถือว่าลูกชายเราเก่งที่สุดค่ะเก่งมาก โอ้พี่เหลือดูพี่เหลือเต็มที่มากอะไรในท่าหล่อหล่อยังไงคะพี่ น้อยครับหล่อก่อนครับอ่ะหล่อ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 อ่ะหล่ออ่ะเก๊กหล่ออุ้ย โอ้ โหลูกชายแม่นางเก่งค่ะโอ้ยครับเก่งไหนพ่อให้รางวัลคนเก่งแม่หน่อยเอาพี่เหลือ พี่เหลือเป็นยัง พี่เหลือเป็นยังลูก พี่เหลือเป็นไรคะพี่เหลือหุ่นน่ะ หุ่นน่ะ หุ่นน่ะหุ่นน่ะนี่หล่อโอ้ยหล่อยานทั้งแรงค่ะปาติโทลูกชายแม่นาง โอ้ ย หล่อที่สุดครับโอ้โหลูกชายแม่เก่งครับครับเดี๋ยวพ่อครับเดี๋ยวพ่อมาพ่อเอารางวัลมาให้คนเก่งเดี๋ยวครับผมโอ้ยหล่อที่สุดเลยครับ นี่ลูกชายแม่นางนะคะ ทำท่าหล่อทำท่าหล่อพ่อเบิร์ดก็มีรางวัลให้นะคะ กินอ้อยกับพี่เหลือพี่เหลือก็ทุ่มสุดตัวครับ นอนเกี่ยงนอนกลัวครับ <laughs> พี่เหลือทุ่มสุดตัวนะครับโอ้โหอุตส่าห์ลงทุนแบบ นอน เรียกร้องความสนใจครับเพราะว่ายังทำท่าหล่อไม่ได้เหมือนน้องนะคะรอใจเย็นๆก่อน ให้น้องเรียนเสร็จเดี๋ยวพี่เหลือได้เรียนต่อนะครับจะดูคอยดูว่าพี่เหลือจะมีท่าไหนหล่อมั้งนะคะ ก็ วันนี้นะคะถือว่าลูกชายแม่นางเก่ง <laughs> แม่นางเก่งมากเนาะ หมุนห่วงได้ เริ่มคล่องแล้วเดี๋ยวรอดูต่อไปนะคะคุณครูบอกว่าอาจจะพาเดินหมุนด้วยเนาะ นั่งหมุนมั่งยืนหมุนมั่งนะคะ ก็ยังไงแม่นางก็ฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้กำลังใจลูกชายเราด้วยแล้วกันนะคะฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ